สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ Life Channel นะคะ วันนี้มี่จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมความเขียวขจีที่สวนออสเตรเลียอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ 3 อาทิตย์แล้วค่ะเพื่อนๆที่ไม่ได้มาให้อาหารสัตว์ที่นี่นะคะ วันนี้มี่ก็มีโอกาสได้มาที่นี่นะคะ ก็จะเอาความสวยงามและความเขียวขจีไปฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้จะเป็นที่แบบว่าเขาเช่าจักรยานนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เช่าจักรยานแล้วก็ปั่นออกกำลังกายที่นี่นะคะ ป่า red raspberry นะคะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ แถวนี้ก็กระต่ายจะอยู่ข้างในเยอะมากเลยนะคะ เขาก็จะกินลูกราสเบอร์รี่นี่แหละที่ว่ามันร่วงนะคะ มีเก้าอี้ให้นั่งด้วย บรรยากาศดีดีค่ะเพื่อนๆ เขียวไปหมดเลยนะคะ ไม่ได้เข้าป่าหา อะไรนะ หาพวกบลูเบอร์รี่หรือว่าเป็นพวกราสเบอร์รี่หรอกนะคะ แต่ว่าที่นี่ก็จะเป็นป่าแบบว่าป่า สาธารณะ มาดู ต้นเกาลัดนะคะ นี่ใหญ่แล้วนะคะ เนี่ยลูกเบ้อเริ่มเลยนะคะ ดูเทียบกับฝ่ามือนะคะ ใหญ่เหมือนลูกเงาะเลยค่ะ เสียดายนี่กินไม่ได้นะ แล้วก็มีหนามด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยหนามเป็นหนามด้วยนะ หนามเหมือนทุเรียนเลยอะค่ะ ดูสินะโอ้ยลูกใหญ่มากๆเลย หนามเหมือนทุเรียน ดูสิคะ ดกเต็มต้นเลยค่ะ ลูกก็ใหญ่ต้นก็ใหญ่ นี่ค่ะ เดินมา ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะเพื่อนๆนี่ทางเข้าห้องน้ำ ถ้าใครมาที่สวนที่นี่เขาก็มีห้องน้ำให้บริการนะคะ วันนี้ตอนเช้าฝนตกนะคะเพื่อนๆวันเสาร์แต่ว่าคนก็ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าอากาศไม่ดี ปกตินี่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่ถ้าอากาศดีๆก็จะมีผู้คนพาลูกหลานมาเดินเล่นกันเยอะนะคะ นี่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ดูเสียงห่าน ห่านร้อง นกพิราบก็เยอะ อันนี้เขาเรียกห่านนะคะ ตัวคอดำๆนี่เขาเรียกห่าน อากาศเริ่มเย็น มี่ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ เดินเดินไปนี่ก็6 โมงกว่าก็อากาศเริ่มจะหนาวแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวก็คงฝนจะตก มี่ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะคะ มี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม มี่ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย